ลาก่อย Dota ทู สวัสดีครับ วันนี้นะในซีรีส์ลาก่อยมือใหม่นะก็กลับมานะเราจะมาพูดถึงเรื่อง vision กันนะ เป็นเรื่องที่ถ้าเข้าใจเนี่ย ผมมั่นใจว่าจะเล่นดีขึ้นแน่นอนสำหรับมือใหม่ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นคนดูเนี่ย ถ้าเข้าใจเรื่อง vision เนี่ยก็จะดูแข่งได้อย่างเมามันขึ้น และเข้าใจสิ่งที่โปรเขาทำมากขึ้นเช่นกันนะดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยวันนี้ผม list มาให้ ห้า ข้อหลักๆ เกี่ยวกับเรื่อง vision ที่ควรรู้ในเกม Dota ทู นะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ โอเค ผมเข้ามาลองเล่นใน map จริงให้ดูนะครับ จะได้เข้าใจว่า vision มันทำงานยังไง เวลาเราดู replay หรือดูคลิปแบกอย่างโปร sup อย่างโปรหรือดูเกมแข่งเนี่ย บางที vision เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับผู้เล่นจริงซะทีเดียวนะ โดยเฉพาะในเกมแข่งเนี่ยมันจะเปิดหมอกทั้งสองฝั่งเลย ก็เลยบางทีเราก็จะไม่รู้ว่าแต่ละผู้เล่นเนี่ยเขาเห็นอะไรกันแน่นะครับ เริ่มต้นจากข้อศูนย์นะครับ เรื่อง vision เนี่ย ในเกมนี้เนี่ยระบบ vision ทำงานโดย unit แต่ละตัวในทีมเรานะมันจะมองเห็นรอบตัวเป็นระยะที่ fix ไว้ โดยส่วนใหญ่เนี่ยในเวลากลางคืนเนี่ยจะเห็นแคบกว่ากลางวันนะครับ อันนี้คือข้อศูนย์นะฮะจาก ห้า ข้อของเรานะครับเอาจริงเรามี หก ข้อ แต่ข้อแรกคือข้อศูนย์นะครับ และ vision เนี่ยอย่างเงี้ยตัวเราเนี่ย เวลาเราเดินไปอย่างเงี้ยเห็นตรงนี้ปะมันจะค่อยๆขยายตามเราไปนะครับ โดยที่ไอ้ตรงที่เราเห็นเนี่ยมันจะสว่างขึ้นหน่อย ตรงที่เราไม่เห็นเนี่ยมันก็จะมืดนะครับ เกม MOBA เนี่ยลักษณะที่ค่อนข้างเฉพาะตัวของเกม MOBA ใน พี ซี เนี่ยคือเราสามารถมองไปตรงไหนก็ได้ใน map นะครับ โดยการที่เราเอาเมาส์ไปคลิกที่ minimap minimap เนี่ยเลยเป็นสิ่งสำคัญโคตรๆในเกมนี้นะครับ minimap หมายถึงเล็กๆตรงนี้นะ จุดสีเขียวๆเนี่ยหมายถึงทีมเรา จุดสีแดงๆหมายถึงทีมศัตรูฮีโร่เนี่ยมันก็จะเป็นสีเขียวๆนะถ้าเป็นเพื่อนนะครับ ถ้าเป็นศัตรูก็จะเป็นสีแดงๆ หรือจะเป็นหน้าฮีโร่ขึ้นมาแล้วแต่เรา set up ไว้ ทีนี้เนี่ยสังเกตว่าฮีโร่ผมเนี่ยก็จะเห็นรอบๆตัวมันนะ ส่วนเราจะเห็นอะไรบ้าง ถ้าเกิดเรายืนอยู่ในที่โล่งแจ้งเนี่ย เราจะเห็นเป็นวงกลมเป๊ะๆเลย แต่ในเกมนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีที่โล่งแจ้งหรอกนะ มันจะมีสิ่งที่สามารถบัง vision เราได้นะ ยกตัวอย่างเช่นต้นไม้นะครับ เนี่ยถ้าผมมายืนใกล้ๆต้นไม้อย่างเงี้ย สังเกตว่ามันก็จะเห็นเป็นแบบเหมือนโดนต้นไม้บังไปครึ่งตัวครึ่งมุมนึงเลยอะแล้วก็เห็นอีกที่เหลือนะครับ สิ่งที่บัง vision เราได้เนี่ยก็จะมีพวกต้นไม้เป็นหลักกับ high ground นะครับ อันนี้คือ สองอย่างที่บัง vision เราได้นะทำให้เราเห็นไม่เป็นวงกลมนั่นเองนะครับ แน่นอนถ้าเราสามารถขึ้นไปยืนในจุดที่สูงจุดสูงกว่าได้อย่างเช่น ถ้าผมขึ้นไปยืนตรงเนี้ย ผมจะเห็นเป็นวงกลมเป๊ะเลยนะ เพราะว่าต้นไม้มันอยู่ต่ำกว่า ต้นไม้ที่อยู่ต่ำกว่าจะบัง vision เราไม่ได้นะ แล้วถ้าเรายืนอยู่ที่ต่ำเนี่ยเราจะมองขึ้นที่สูงไม่ได้เช่นกันอย่างเงี้ย ถ้าผมยืนอยู่ตีนบันไดอย่างเงี้ย ผมจะมองไม่เห็นข้างบนเห็นปะข้างบนเนี่ยมืดสนิทเลยนะ แต่เห็นข้างๆเนี่ย เห็นข้างๆไปถึงตรงนี้ เห็นข้างขวาไปถึงตรงนี้ แล้วก็ถ้าวิ่งขึ้นมาข้างบนเนี่ยเราจะเห็นข้างล่างแล้ว นั่นแหละ ยืนอยู่ที่สูงก็จะเห็นได้มากกว่านั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือข้อศูนย์ของเรื่อง vision นะครับ คือ vision เนี่ยจะเป็นรัศมีวงกลมรอบตัวละครนะครับ แล้วก็มันจะสามารถถูกบังได้ด้วยต้นไม้ แล้วก็ถูกบังได้ด้วย high ground อันนี้คือสิ่งที่ unit หนึ่งตัวในเกมนี้สามารถมองเห็นได้ ทีนี้ไปต่อที่ข้อหนึ่งเลย เรื่อง vision ข้อหนึ่งก็คือ vision เนี่ยจะถูกแชร์กันโดยทุกทุกตัวละครในทีมนะ มันไม่ใช่แค่ฮีโร่เพื่อนนะ แต่ว่า creep เนี่ยก็จะให้ vision เราเช่นกัน อย่างเช่นเนี่ยถ้าเกิดดูที่ creep เราเนี่ย สังเกตว่า creep ตัวเนี้ยให้ vision ตรงนี้อยู่ พอ creep ตัวนี้ตายปุ๊บมืดเห็นไหมตรงนี้เริ่มมืดละมืดละพอ creep ตัวเมื่อกี้ตายไปพอ unit หายปุ๊บ vision ก็หายตาม ตรงนี้เนี่ยเราก็เห็นตรงนี้เพราะอะไร เพราะมันมีป้อมมันมี creep คือตัวเราเองอ่ะไม่ต้องไปอยู่ตรงนั้น แต่ว่าเราสามารถเอาจอเราอ่ะไปดูได้ว่าตรงนั้นมีอะไรบ้าง การที่ไม่มี vision เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราไม่เห็นอะไรเลยนะ คือเราเห็นแบบเราเห็นแบบตรงนี้เป็นบันได ตรงนี้เป็นต้นไม้ คือเราเห็นหมดแหละ เราเราไปดูที่บ่อน้ำฝั่งตรงข้ามยังได้เลย แล้วก็เห็นว่าเนี่ยคือบ่อน้ำมันอยู่ตรงนี้ แต่สิ่งที่เราไม่เห็นคือเราจะไม่เห็นว่ามันมีตัวอะไรอยู่ตรงนั้น เราจะไม่เห็น unit นั่นเอง พวกสิ่งมีชีวิตอ่ะ เราจะไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือข้อข้อหนึ่งของเรื่อง vision ที่สำคัญคือมันแชร์กันนั่นเอง นี่คือเหตุผลว่าทำไมเวลาเราดัน creep ไปสูงๆอ่ะ เวลาเราดัน creep ไปสูงๆ มันเลยได้เปรียบเรื่อง vision เพราะว่าถ้า creep เราอ่ะมาอยู่ตรงเนี้ย เราจะเห็นตั้งแต่ต้นเลนมาถึงตรงนี้เลย เพราะว่ามันจะมี creep wave ต่อไปที่กำลังเดินตามมาด้วย มันทำให้เราเห็นพื้นที่ในแผนที่เนี่ยได้กว้างกว่านั่นเองนะ มาที่ข้อสองกันต่อเลย เราเข้าใจแล้วว่า vision เนี่ยมันเป็นระยะการมองเห็นรอบตัวเราที่ถูกบังโดยต้นไม้และ high ground นะ แล้วก็มันแชร์กันโดย unit ทั้งหมดในทีม เนี่ยเราก็จะเห็นศัตรูได้ครบทุกตัวตามที่มันอยู่ข้างๆเพื่อนเรานะ ทีนี้ข้อต่อไปข้อสองคือ vision เนี่ยทำให้เราสามารถโจมตีและเล็งเป้าศัตรูได้นะ การการโจมตีของเกมเนี่ยเวลาเราผมจะ blink มาเลนกลางนะ อ่า เวลาเราคลิกขวาศัตรูเนี่ย มันจะต้องมี vision ก่อนถึงจะตีได้นะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยผมคลิกขวาที่ creep เนี่ยก็โจมตีใช่ปะคือถ้าเราไม่เห็น creep ตัวเนี้ย เราก็ไม่สามารถตีได้นะ ถ้าเป็นตัวตีไกลอย่างเงี้ย ถ้าเกิดศัตรูอยู่ในหมอกอะต่อให้อยู่ในระยะโจมตีเราเราก็โจมตีไม่ได้นะ และ skill ต่างๆ skill ส่วนใหญ่ในเกมนี้มันก็เป็น skill เล็งเป้านะ สมมุติulti Juggernaut หรือ Dagon อย่างเงี้ย Dagon เนี่ยเรากดใช้เปี้ยงอย่างนี้ใช่ไหม skill เล็งเป้าทุก skill ในเกมก็ทำงานแบบนี้หมดก็คือเราเราคลิกที่ศัตรูนะ ถ้าเกิดศัตรูอยู่บน high ground เราคลิกไม่ได้นะ มันจะขึ้น no target ถ้ากับว่าสมมุติผมยืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วศัตรูยืนอยู่ตรงเนี้ยยืนอยู่แบบข้างข้างผมเลยอะหรือไม่ผมยืนอยู่ริมผาอย่างเงี้ยแล้วศัตรูอยู่ตรงเนี้ย ผมจะทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะ ผมไม่สามารถเล็งได้เลย เพราะผมมองไม่เห็นนะครับ vision สำคัญแบบนี้แหละนะครับ ถ้าเรามองไม่เห็นเขา เราทำอะไรเขาไม่ได้เลย และเราไม่รู้เขาอยู่ไหนด้วย จะมีของบางอย่างที่หรือ skill บางอย่างที่เป็นของลงพื้นนะครับ ซึ่งของลงพื้นเนี่ย ลักษณะการทำงานของมันเนี่ยคือมันมันไล่ที่พื้น อย่างเช่น healing ward อย่างเงี้ย มันไล่ที่พื้น เพราะฉะนั้นเราก็สามารถกดไปในที่ที่ไม่มี vision ได้ แต่เพียงแค่ว่าถ้ามันเป็นอะไรที่สำคัญน่ะ เราก็จะไม่รู้เลยว่ามันโดนศัตรูหรือเปล่านะครับ อ่ะอย่างเงี้ย healing ward ก็แชร์ vision กับกับเราเห็นปะอย่างเงี้ยวอร์ดเดินไปไหนเราก็จะเห็นนะเพื่อนเราก็เห็นเหมือนกันเพราะมันแชร์ทั้งทีมนะเนี่ย ก็ตามนี้นะครับ พื้นที่ในโรชานเนี่ยตรงนี้จะเป็นพื้นที่พิเศษนะครับ ให้นึกภาพว่าตรงนี้เป็นเนินนะ ทางคือโรชานมันมันยกระดับขึ้นไปจากจากพื้นข้างนอกนะ เนี่ยตรงเนี้ยเป็นเนินขึ้นไปนะคือถ้าเราขึ้นไปอย่างเงี้ยเราถึงจะเห็นนะ อันนี้เหมือนเดินลง อันนี้ไม่เห็นแล้วนะครับ รอบๆเนี่ยจะไม่สามารถมองเข้าไปในโรชานได้เลยนะแอบตรงนี้แอบพิเศษนิดนึง ข้อต่อไปไล่มาจากข้อศูนย์ข้อหนึ่งและข้อสองนะครับ ข้อต่อไปข้อสามจะเริ่มพูดเรื่องวอร์ดแล้ว คือหลักๆเนี่ยถ้าถ้าเกมนี้ไม่มีวอร์ดเลยอะ ในป่าศัตรูเนี่ยเราก็จะไม่มีทางเห็นเลยจนกว่าเราจะเดินเข้าไปหรือเพื่อนเราเดินเข้าไป เนื่องจากว่ามันไม่มี creep lane เดินเข้าไปในป่าเนึกออกไหม creep lane เนี่ยมันเดินมามันถูก fix ไว้ให้เดินตามเลนไปนะครับ อันนี้เลนบนใช่ปะเลนกลาง เลนล่างเงี้ย มันก็จะเห็นรอบๆตรงนี้มันก็เนี่ยประมาณวงกลมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย มันก็จะเห็นแค่นี้นะในเลน แต่ถ้าในป่าเนี่ยเราจะไม่มีทางเห็นได้เลยนะ ถ้าเกิดเราไม่เดินไปเอง แต่แน่นอนในเกมแบบนี้เนี่ยถ้าเราเดินไปเองเนี่ยเราก็มีโอกาสโดนดักโดนลุมฆ่าได้ ตรงนี้เนี่ยความจำเป็นของวอร์ดก็เลยเริ่มจำเป็นเข้ามานะครับวอร์ดเลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากใน Dota ทู และมีตำแหน่งแบบ support เพื่อเกิดมาเพื่อปักวอร์ดให้ทีมโดยเฉพาะ ซึ่งมันสร้างความแตกต่างสุดๆ ระหว่างทีมที่วอร์ดเป็นวอร์ดดี และใส่ใจเรื่องวอร์ดกับทีมที่วอร์ดไม่เป็นวอร์ดไม่ดีด้วย แล้วก็ไม่สนใจเรื่องวอร์ดด้วยนะ อะไรเงี้ย เรามาเริ่มกันก่อนที่ Observer Ward Observer Ward เนี่ยมัน มันเป็นไอเทมกดใช้ที่เราพอเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะปัก เหมือนเราปักสิ่งก่อสร้างเราลงไปตรงพื้นอะและวอร์ดอะมันก็จะส่อง map ให้เราทำให้เราและเพื่อนเราเห็นบริเวณรอบๆ การทำงานของ Vision Ward เหมือนกับ Vision Hero เป๊ะเลยคือ ถ้าถ้าเราปักที่พื้นอย่างเงี้ย สังเกตพื้นสีน้ำเงินนะ คือก่อนปักวอร์ดเนี่ยเกมเนี่ยมันช่วยเราตรงที่ว่ามันจะบอกเราว่าวอร์ดชิ้นเนี่ย เห็นอะไรบ้าง ระยะวงกลมเนี่ยคือระยะที่วอร์ดเห็นนะ ประมาณพันแปดคือมันเท่ากับฮีโร่นั่นแหละ แล้วก็สังเกตว่าวงกลมเนี่ยมันแหว่งแหว่งเพราะว่ามันถูกบังด้วยต้นไม้นะครับ vision เกมเนี่ยมันจะค่อนข้างสมจริงมากเนี่ยเนี่ยอย่างถ้าเรายิ่งชิดต้นไม้เห็นปะเรายิ่ง เอาวอร์ดชิดต้นไม้มันยิ่งเห็นแคบลง เพราะว่าองศามุมอ่ะมันโดนบังไปเยอะนะ วอร์ดยิ่งห่างต้นไม้เท่าไหร่มันยิ่งเห็นเยอะนะ หรือมันจะมีเทคนิคคือปักวอร์ดปักวอร์ดเสร็จแล้วตัดต้นไม้อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันมันก็ทำให้ อย่างไอ้ต้นไม้ต้นหนึ่งตรงเนี้ยถ้ามันหายไปวอร์ดอันเนี้ยมันก็จะเห็นไปถึงนู่นเลยนะก็จะเห็นข้างหลังต้นไม้นี้ได้นะ เพราะฉะนั้นการปักวอร์ดที่ที่เห็นเยอะที่สุดนะมันก็ต้องปักในบริเวณที่ค่อนข้างโล่งหน่อย เกมนี้เนี่ยมันก็เลยออกแบบจุดปักวอร์ดมาให้นะจุดปักวอร์ดจะเป็นพื้นที่ที่สูงที่สุด แล้วมันจะเป็นโดดๆเลยในบริเวณนั้น อย่างเช่นในป่าทีม Dire อ่ะมันคือตรงเนี้ยมีจุดหนึ่ง ถ้าเราเอาฮีโร่เราขึ้นไปอ่ะมันก็จะเห็นเป็นวงกลมรอบๆเลย แต่ตอนนี้เป็นช่วงกลางคืนก็จะเห็นว่ามันก็แอบมองไม่ไกลนิดนึงนะ อย่างที่บอกไปฮีโร่ส่วนใหญ่ในเกมเนี้ยมองกลางวันไกลกว่ามองกลางคืน มันจะมีฮีโร่บางตัวมองกลางคืนไกลกว่า เช่น Night Stalker แล้วมีฮีโร่บางตัวมองกลางคืนได้ไกลเท่ากลางวัน ก็คือขี้โกงนิดนึงอย่างเช่น Slark อะไรเงี้ยนะ อ่ะอันนั้นก็ว่าไป อันนั้นมันเฉพาะตัว แต่เอาเป็นว่าถ้าเราขึ้นมายืนบนนี้ได้เราก็จะเห็นทั้งหมด แต่คือถ้าเรายืนอยู่บนเนี้ยเราก็จะไม่ได้เก็บ creep ไม่ได้เวลไม่ได้ kill ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะทิ้งวอร์ดไว้ปั๊บ เวลาเราปักวอร์ดอย่างเงี้ย สังเกตว่ามันเห็นโคตรกว้างเลยแถมเห็นทะลุต้นไม้ได้ด้วย เพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันอยู่สูงที่สุด มันอยู่สูงกว่าต้นไม้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นจุดวอร์ดหลัก จุดวอร์ดหลักในเกมนี้เนี่ยมีแทบทุกที่นะ อย่างเงี้ยมีตรงนี้ใช่ปะมันจะมีสัญลักษณ์ mark ไว้ด้วยนะ เนี่ยมีตรงนี้ มีตรงนี้ ถ้าในป่าเนี่ยก็มีตรงนี้ เนี่ยตรงนี้เห็นปะ แล้วก็ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ อันนี้ก็เป็นจุดวอร์ดนะ แล้วก็มีตรงนี้ด้วย เนี่ยมันมีทุกที่เลยทุกทั้งสองป่ามีหมดนะ ถ้าเป็นป่าทีม Radiant เนี่ยมันจะมีตรงนี้ เนี่ย จุดวอร์ดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าคิดอะไรไม่ออกเนี่ย observer ward สามารถวางที่จุดวอร์ดได้เลยนะครับ เห็นโคตรกว้างเลยนะใน minimap นะครับ อ่า อันนี้ทดสอบให้ดูนะ ผมเอา observer ward ไปปักไว้จุดวอร์ดทีม Dire เนี่ย สี่อันนะ เนี่ยปักให้หมดเลย สังเกตว่า map โคตรเปิดโคตรสว่างเลยนะ แล้วฮีโร่ตัวไหนวิ่งเข้าป่าเนี่ยเราเห็นหมดเลยนะ เราเห็น creep ป่าหลายกลุ่มมากด้วย คือถ้าในเกมนี้เนี่ยมันไม่มี Sentry Ward เนี่ย เราก็แค่ปัก Observer Ward แบบนี้เนี่ยเราก็ได้เปรียบมากแล้วเรื่อง vision เพราะว่าอะไร เพราะว่าสมมุติเรายืนอยู่ตรงเนี้ย เราเราวิ่งมาจากป่าเราใช่ เรามาวิ่งมาถึงแถวแถวเนี้ยหน้า Roshan แล้วมันมีฮีโร่ฟาร์มฟาร์มอยู่ตรงนี้ใช่ปะถ้าเราไม่มีวอร์ดเราก็จะไม่รู้ หรือต่อให้เรารู้เราก็เล็ง skill ใส่ไม่ได้ แต่ถ้าเรามีวอร์ดอย่างเงี้ย เราก็กด skill จากข้างล่างอ่ะขึ้นไปข้างบนได้เลยนะอย่างเงี้ย โดดขึ้นไปด้วย Omni Slash อะไรเงี้ย ก็ถ้าไม่มีวอร์ดจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นทีมที่มี vision มากกว่าถึงได้เปรียบ อันนี้อันนี้เป็นขั้นแรก ขั้นแรกคือทีมที่เห็นเยอะกว่าได้เปรียบ ถาถามว่าทำยังไงให้เห็นเยอะกว่า หนึ่ง คือดัน creep ไปไกลๆ สอง คือปัก Observer Ward ทีนี้มันจะมีอีกมิติหนึ่งเข้ามา เพราะว่าข้อต่อไปข้อที่สี่ Sentry Ward Sentry Ward ก็คือ ward อีกแบบหนึ่งเป็น ward สีฟ้า ซึ่งลักษณะของ Sentry Ward เนี่ยมันจะไม่ให้ vision อะไรเลยนะ คือถ้าเราปัก Sentry Ward ไว้อะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย แล้วเราไปที่อื่นอะ สังเกตว่า map มันก็มืดอยู่ดีนะคือมันก็มันเห็นแค่เนี้ยแค่แค่ทับมันอะอะไรที่มาทับมันมันเห็นแต่ว่ามันไม่เห็นอะไรแล้วนะแล้วถามว่า Sentry Ward มันมันดียังไง Sentry Ward เนี่ยจะเห็นสิ่งที่หายตัวอยู่ในรัศมีรอบตัวมันนะแต่มันจะไม่ให้ vision แต่อย่างใดเพราะฉะนั้นต้องเอาอย่างอื่นมามาเสริม vision ปกติด้วยอย่างเช่นถ้ามีฮีโร่ยืนอยู่อย่างเช่นถ้าผมยืนอยู่กับวอร์ดอย่างเงี้ยแล้วมีสิ่งที่หายตัวได้อยู่แถวๆเนี้ย ผมก็จะเห็นแต่ว่าถ้าเกิดผมออกห่างมาเงี้ย ผมก็จะไม่เห็นนะครับ Sentry Ward โอเคเอาไว้มองสิ่งที่หายตัวได้ในเกมนี้อย่างเช่นฮีโร่บางตัว Riki Bounty Hunter พวกนี้มันมี skill หายตัวแล้วถ้าเกิดเราไม่มี Sentry Ward หรือไม่มี dust เนี่ยเราก็จะไม่เห็นมันพอเราไม่เห็นปุ๊บเราก็ ก็เหมือนไม่มี vision นั่นแหละก็โจมตีไม่ได้กด skill ใส่ไม่ได้ skill ลงพื้นก็ต้องเดาเอาถึงจะโดนประมาณเนี้ย ก็เลยทำให้ฮีโร่พวกนี้มันมีโอกาสรอดชีวิตมากกว่าปกติเวลาฝั่งตรงข้ามลืมซื้อ Sentry หรือ dust นั่นเองนะครับ แต่เรื่องเกม ward เกม vision ใน map เนี่ย Sentry Ward มันเพิ่มความซับซ้อนตรงที่ว่าเราสามารถตีวอร์ดศัตรูทิ้งได้สมมุติมีวอร์ดศัตรูอยู่ตรงเนี้ย เราปักแค่ observer ward อะเราจะไม่เห็นวอร์ดศัตรูเพราะว่าวอร์ดเนี่ยมันนับเป็น unit ที่หายตัวตลอดเวลาคือคิดง่ายๆคือวอร์ดมันหายตัวถาวรอะถ้าเราเดินผ่านมันเราก็ไม่เห็นแต่ที่นี้ถ้าเราปัก sentry ไปด้วยปั๊บ พอปักไปแบบนี้ปุ๊บถ้าเกิดมีวอร์ดศัตรูอยู่มันจะเด้งขึ้นมาให้เราเห็นเลยเพราะว่าเรามี True Sight แล้วเรามี vision ที่เห็นการหายตัวได้ เราก็สามารถตีวอร์ดศัตรูทิ้งได้หรือเราจะไม่ตีก็ได้เราก็อาจจะทำเนียนว่าเราไม่เราไม่รู้ว่าเขาเห็นก็ได้อะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็คือตีทิ้งแหละเพราะว่ามันอันตรายกว่าถ้าเกิดทิ้งวอร์ดไว้แล้วก็ให้เขามามาเข้าเราก่อนได้อะไรเงี้ย การที่เราตีวอร์ดศัตรูทิ้งเนี่ย map ของศัตรูก็จะถูกปิดไปนะก็คือเขาก็จะไม่เห็นเราเพราะฉะนั้น sentry เนี่ยโคตรสำคัญครับเพราะว่าการปักแค่ observer เนี่ยเราไม่มีทางรู้เลยว่าเขามีวอร์ดอยู่หรือเปล่าแต่ถ้าถ้าเราปักคู่กันอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นหมดเลยว่ามันมีวอร์ดศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างในพื้นที่รอบวอร์ดสีฟ้านะ การดีวอร์ดก็เป็นเรื่องสำคัญอย่างเช่นในป่าตัวเองเงี้ย ในป่าตัวเองอ่ะถ้าเกิดทีมศัตรูแบบบุกมาแล้วหรือ support แอบเดินมาทิ้งวอร์ดไว้เราสามารถปักแค่วอร์ดฟ้าแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ตีวอร์ดทิ้งก็ได้นะเพราะว่าในฝั่งเราเนี่ยส่วนใหญ่เราอาจจะเดินไปเดินมาเราเราเห็นอยู่แล้วเราไม่ต้องปัก observer ward ก็ได้ เราปักแค่วอร์ดฟ้าไว้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมปักวอร์ดฟ้าสามที่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยคือการเคลียร์วอร์ดคือเคลียร์ว่าบนเนินเนี้ยบนเนินเนี้ย ไม่มีวอร์ดเหลืองศัตรูอยู่เลยนะ ก็เลยทำให้มั่นใจว่าศัตรูเนี่ยจะเห็นบริเวณตรงเนี้ยเป็นแบบมืดๆเสมออันนี้คือความสำคัญของ Sentry Ward นะครับ ก็ Sentry Ward เนี่ยสรุปนะคือสามารถเห็น unit ที่หายตัวได้และแน่นอนวอร์ดก็เป็นหนึ่งในนั้นในเกมแข่งเนี่ยเราก็จะเห็นทั้งสองทีมเนี่ย โดยเฉพาะเวลาเขา smoke หรืออะไรเงี้ยเดี๋ยว smoke เราพูดถึงต่อเลย นั่นแหละเวลาเขาวิ่งบุกไปในป่าศัตรูเนี่ยไอคนที่ทำหน้าที่ support มันก็จะพกวอร์ดเนี่ยอยู่ในอยู่ในกระเป๋าแล้วก็ปักปักปักก่อน fight ก็ปักเพื่อให้เราเห็นศัตรูทำยังไงก็ได้ให้เราเห็นเขาแต่เขาไม่เห็นเราอะไรเงี้ยก็จะทำให้เวลาเล่นเนี่ยมันได้เปรียบ ทีนี้ต่อมาข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะครับก็คือ skill บาง skill สามารถใช้เปิด map ได้นะ เปิด vision ได้ เพราะที่พูดมาเนี่ยมันมี สอง อย่างที่เปิด vision ได้ก็คือมีสิ่งมีชีวิตทีมเรา ไม่ว่าจะเป็นฮีโร่หรือ creep นะฮะ แล้วก็ สอง ก็คือ ward observer ward สามารถเปิด map ได้ สาม คือ skill นะครับ แล้วก็พวกลูกน้องต่างๆ อย่างเช่นฮีโร่บางตัวที่เรียกลูกน้องได้อะเปิด map ได้หมดนะครับ รวมถึง skill บาง skill แค่มันลอยไปเนี่ย อย่าง power shot ของ Windranger อะไรเงี้ย มันก็เปิด map ได้สั้นๆแล้วนะ หรือ skill ที่เกิดมาเพื่อเปิด map อย่างจรวดของ Clockwork ก็เปิด map ได้นะครับ อย่างเงี้ยตัวอย่างของ skill เปิด map ก็คือ skill ที่มันเรียกอะไรบางอย่างที่เราควบคุมได้ แล้วมันวิ่งได้เงี้ย เนี่ยก็เป็นวอร์ดได้เลยนะ นี่คือวอร์ดเคลื่อนที่นะ แต่ว่าในเกมจริงไม่มีใครเขาใช้แบบนี้หรอก เพราะว่าจุดประสงค์ของ Healing Ward มันไม่ได้ใช้แบบนี้ แต่อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูว่ามันก็เป็นการเปิด map ด้วย skill นั่นเองนะ ตัวอย่างที่ดีมากๆของ skill เปิด map ก็คือ Wave of Terror ของ Vengeful Spirit นะ ก็มีหลาย skill ที่ทำงานแบบนี้นะ ก็คือมันไม่ได้มี unit ไปด้วยซ้ำแต่แค่ตัว skill พุ่งไปอ่ะ มันก็เปิด map ได้แล้ว อย่างตอนเนี้ยบนบนเนินเนินเนี้ยมืดอยู่เห็นปะผมกด skill ยิงไปปั๊บเนี่ยมันเปิดตามทางไปเลย แล้วก็เปิดไว้แป๊บนึงเนี่ยผมเห็น creep อย่างเงี้ย ปกติผมไม่มีทางเห็นนะเนี่ยหายไปละ vision หายไปละ vision อยู่แป๊บเดียวนะกับ skill นี้นะเนี่ยปุ๊บขึ้นไปก็ก็สามารถสามารถเห็นได้สั้นๆนะ ถามว่ามันช่วยอะไร ตัวอย่างหนึ่งที่ชัดเจนก็คือเวลาเล่น sniper นะ sniper เนี่ยเป็นฮีโร่ที่มันยิงไกลมากใช่ปะแล้วบางทีเนี่ยมันมีสิ่งที่เรายิงถึงแต่ว่าเรายิงไม่ได้เพราะไม่มี vision อย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะ ผมเล่น sniper ซื้อ Hurricane Pike อย่างเงี้ย ระยะยิงผมแบบสามารถยิงป้อมนี้ได้อะเนี่ยยืนจากเนี้ยยิงถึงเห็นปะแต่ถ้าผมไม่มี vision อะผมยิงไม่ได้ คืออย่างเงี้ยถ้าป้อมมันมืดอยู่ผมยิงไม่ได้ แต่ skill sniper มันสามารถเปิดหมอกได้ ถ้าผมกด skill หนึ่งลงไปปุ๊บ อ่ะ เปิดละป้อมสว่างแล้ว ผมยิงได้เลยไหมเนี่ย ถ้าถ้าไม่ไม่กด skill นี่คือยิงไม่ได้นะ เพราะว่าป้อมมันไม่อยู่ใน vision เรา แต่พอกด skill ปุ๊บมันถึงยิงได้นะ อันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งในการใช้ skill เปิด vision ก่อน เราถึงจะสามารถกดอย่างอื่น หรือโจมตีธรรมดาเนี่ยตามไปได้ มาดูในเกมจริงกันบ้างดีกว่านะ ตอนนี้ก็กดเข้ามาในเกมเกมหนึ่งที่เขาเล่นกันอยู่นะ ซึ่งตอนนี้ทีม Dire ก็ฆ่ายับเลยนะ ให้ดูเรื่อง vision นะ คือ vision ในเกมนี้เนี่ยใน replay เนี่ยส่วนใหญ่มันแบ่งเป็น สอง อย่างที่จะเห็นกันบ่อยๆ แบบแรกคือ free camera free camera เนี่ยจะใช้เวลาเขาพากย์แข่งหรือดูทัวร์นาเมนต์นะครับ คือมันจะเห็นทั้งสองฝั่งเลยเห็นปะอย่างเงี้ยเราเห็นหมดทุกอย่างที่เกิดขึ้น เราเห็นป้อมทีม Dire แล้วเราก็เห็นป้อมทีม Radiant ด้วย คือมันเป็นโหมด spectator อะโหมดคนดูเลยอะนะครับแล้วก็เห็นทุกอย่างเขาทำอะไรกัน เวลา fight ไหนเห็นฮีโร่ทุกตัวนะครับแล้วเนี่ย Death Prophet วิ่งไล่ Ember อะไรเงี้ย ก็ทุกอย่างจะอยู่ในสายตาเรา แต่มันจะมีอีกโหมดหนึ่ง มันจะมีอีกโหมดหนึ่งที่ผมจะใช้เวลาอัดคลิปแบกอย่างโปร ก็คือโหมด Player Perspective ถ้าเรากดตรงเนี้ยเราจะเห็นเฉพาะสิ่งที่ผู้เล่นคนนั้นเห็นนะครับ อย่างเช่นตอนเนี้ย ผมกด Perspective ของ Tinker Tinker อยู่ฝั่ง Radiant เห็นปะพอผมเปลี่ยนมุมมองปุ๊บ สังเกตว่าฝั่งทีมทีม Dire เนี่ยมืดหมดเลย ไม่เห็นฮีโร่โผล่มาสักตัวเดียวนะครับใน minimap นะครับ ประมาณเนี้ยอันนี้คือมุมมองที่เขาเล่นจริงอยู่ตอนนี้นะซึ่งทีมที่เสียเปรียบจะเป็นแบบนี้แหละ ทีมที่เสียเปรียบจะไม่ค่อยเห็น map นะครับ แล้วก็จะมีวอร์ดในฝั่งตัวเองเพื่อทำให้เขาฟาร์มได้ในพื้นที่ที่เขาคุมได้อยู่นิดนึงเนี่ยพื้นที่เขาแคบกว่าเนี่ยแค่นั้น แต่ถ้าผมกดเปลี่ยนฮีโร่ปุ๊บไปดู Ember อย่างเงี้ย ก็จะเห็นอีกฝั่งหนึ่งเห็นปะเห็นวอร์ดด้วยมีวอร์ดอยู่ข้างบนอย่างเงี้ย เวลาดูที่ minimap เนี่ยเราก็จะรู้ว่าแต่ละทีมเนี่ยเขาเห็นอะไรบ้างนะครับ เวลาดูแข่งเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่มาโหมดนี้กันเพราะเนี่ยมันเหมือนโหมดเวลาเราดูคนเล่นอ่ะ ก็ก็จะเป็นอย่างนี้นะในในคลิปแบกอย่างโปรซับอย่างโปรจะเป็นมุมมองนี้นะ เพื่อเพื่อความสมจริงนะเพื่อความสมจริงในในมุมมองของคนเล่นที่เราดูอยู่นะ ทีเนี้ยถ้าเราถ้าเกิดมันสับไปสับมาบางทีมันอาจจะสับสน เพราะว่าถ้าเรากดดูฝั่ง Dire อ่ะฝั่ง Dire ก็จะกลายเป็นสีเขียว ถ้าเรากดฝั่ง Radiant อ่ะฝั่ง Radiant ก็จะกลายเป็นสีเขียว ทีเนี้ยถ้ามันเป็น free camera เนี่ย ฝั่ง Radiant ก็จะ fix เป็นเขียวแล้วฝั่งสีแดงก็จะ fix เป็นแดงนะครับวอร์ดของทีม Dire ก็จะเป็นสีแดงนะครับเนี่ยวอร์ดของทีม Dire เป็นสีแดงวอร์ดทีม Radiant ก็เป็นสีเขียว ถ้าดูอย่างเงี้ยจะเห็นว่าทีม Radiant มี sentry เต็มป่าเลยนะเนี่ย sentry โคตรเยอะนะ sentry เต็มไปหมดเลยนะเนี่ย เพื่อคุม vision ให้เหมือนกับเขาทีม Dire ไม่เห็นบริเวณนี้นั่นเองนะ เวลาเกมเสียเปรียบเนี่ยต้องต้องปักแบบนี้แหละไม่งั้นฟาร์มไม่ได้นะไม่งั้นถ้าเราไปฟาร์มใต้วอร์ดเขาเราโดนเขาวิ่งมาทันทีเลย การให้ข้อมูลทีมศัตรูเนี่ยเป็นอะไรที่แบบในเกมแบบนี้คือไม่ควรทำเลยนะ ศัตรูไม่ควรรู้ว่าเราอยู่ไหนหลังจากช่วงกลางเกมเป็นต้นไปด้วยซ้ำนะแล้วเวลาเราฟาร์ม creep lane เนี่ยเราก็ควรโผล่ให้น้อยที่สุด เพื่อให้ศัตรูไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนนะครับ เนี่ยเจ้าเนี้ยทำไมบวกได้เพราะว่ามันมี vision นะครับทีม Dire มี vision ก็เลยพุ่งมาตรงนี้ได้เลย Phantom Lancer ครับพยายามสู้กับ Fear สวยอืม ได้คิววอลสปีดนะครับโอ้โหนี่ครับเรามาเชียร์ทีมเสียเปรียบกันหน่อย ไล่ต่อนะครับนี่ Tinker blink มาไล่เลย Tinker เนี่ยเป็นฮีโร่ตัวหนึ่งที่เล่นกับ vision เยอะมาก เพราะว่ามันมันจรวดได้ไง แต่อย่างจรวดเนี่ยถ้าเกิดมันไม่มี vision เนี่ยจรวดก็จะหักในนะครับจรวดจะไม่ออกนะครับ เนี่ยครับก็สามารถฆ่าได้ สาม ตัวเนี่ยเนื่องจาก buyback มาเยอะนะครับ และทีม Radiant เนี่ยก็ยังคุม vision ได้อยู่คือเมื่อกี้ถ้า support ทีม Dire เดินมาถึงตรงนี้ได้เขาจะวอร์ดตรงนี้แน่นอนนะครับเขาก็จะเห็นตรงเนี้ย อันเนี้ยเนี่ยมี ward ทีม Dire ตรงนี้นะอันนี้คือการแอบปัก อันนี้เป็นตัวอย่างเทคนิคในเกมจริงนะ เวลาเกมเราได้เปรียบแต่ไม่ได้ได้เปรียบขนาดนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการปัก sentry ward ก็จะปักในจุดวอร์ดนี่แหละ เราก็จะสามารถดูได้ว่าระยะ sentry เนี่ยมันประมาณนี้นะ แล้วเราก็ปักวอร์ดเหลืองข้างนอกครับ ซึ่งวอร์ดตรงเนี้ยแน่นอนมันมันเห็นแคบกว่า มันมันเห็นแคบแคบกว่าปักข้างบน แต่ว่าโอกาสที่จะโดนแก้มันยากกว่านะครับ ซึ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้เห็นกว้างมาก มันโดนบังฝั่งขวาเนี่ยมันไม่เห็นเลยเพราะมีต้นไม้ตรงนี้อยู่ แต่ว่ามันก็เห็นพอสมควรนะอย่างเงี้ยก็เห็นแปงโกวิ่งอยู่อะ เรามาลองดูมุมมองฝั่ง ฝั่งนี้กัน เนี่ยมันก็เห็นปังโกวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นวอร์ดที่ดีใช้ได้เลยนะในในเกมที่สภาวะประมาณนี้นะ การแอบปักวอร์ดเนี่ยจะใช้ในกรณีที่เราอยากคุมพื้นที่ตรงนั้น แต่ว่ามันยังแบบฮีโร่เรายังไม่ได้ไปคุมได้ทั้งหมดซะทีเดียวอ่ะ การปักบนเนินเนี่ยก็จะโดนแก้ซะเปล่าๆนะครับ เจ้านี้Phantom Lancer เข้ามาโดน Shaman จับแบะเรียบร้อยนะครับ เดอะแบกเมื่อกี้ตายซะแล้วนะฮะ เกือบลืมพูดถึงนะครับ อย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเวลาคุยเรื่อง vision ก็คือ Smoke of Deceit นั่นเองนะครับ เพราะอันนี้เนี่ยเป็นสถานะพิเศษที่ไม่ใช่การหายตัวโดยทั่วไปนะครับ ถ้าการหายตัวโดยทั่วไปเนี่ย เราเดินผ่าน ward observer ที่มี sentry คู่อยู่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ถ้าถ้าศัตรูหายตัวเดินมา เราก็จะเห็นทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น smoke เนี่ย มันเป็นการหายตัวชนิดพิเศษที่วอร์ดมองไม่เห็น และ True Sight ก็คือ Sentry Ward ก็มองไม่เห็นเช่นเดียวกันนะ เวลาเรากด smoke เนี่ย มันจะมีเอฟเฟกต์ฟุ่มอย่างนี้ แล้วเรากับเพื่อนเราเนี่ยก็จะกลายเป็นควันนะครับ สถานะนี้เนี่ยจะถูกมองเห็นก็ต่อเมื่อเข้าใกล้ป้อม หรือฮีโร่ศัตรูในระยะ หนึ่งพันยี่สิบห้า เท่านั้นนะครับ สังเกตว่าเข้าใกล้ creep ก็ไม่หายนะครับ และต่อให้วิ่งทะลุวอร์ดก็จะมองไม่เห็นนะครับ จนกว่ามีฮีโร่โผล่มาปุ๊บเนี่ยอันนี้ถึงจะเห็นนะครับ ประมาณนี้ คือในเกมโดยเฉพาะเกมระดับสูงๆเนี่ยก็จะเห็น smoke เนี่ยบ่อยมาก เพราะมันเป็นการที่ทำให้ศัตรูไม่รู้ว่าเรากำลังจะเข้าไปอ่ะ คือส่วนใหญ่เวลาศัตรูมอง minimap เนี่ย ถ้าเขาเห็นโล่งๆเนี่ย เขาก็จะเข้าใจว่าไม่มีฮีโร่ศัตรูอยู่ตรงนั้นไง ไม่ไม่มีใครมาคือปลอดภัยอะไรเงี้ย แต่พอ smoke ปุ๊บ ความปลอดภัยก็ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปนะ คือเห็นในวอร์ดโล่งๆอยู่ดีๆโผล่มาสามตัวสี่ตัวรุมสกรรมตายไปเลยอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้นะ ซึ่งทำให้เกมนี้เนี่ยก็มีความซับซ้อนอีกขั้นหนึ่ง เวลาทีมศัตรูหายไป สามสี่ ตัวจาก map แบบหายไปเลยอ่ะ หายไปนานอ่ะ มันก็อาจจะสันนิษฐานได้ว่าว่าเขา smoke อยู่นะครับ เวลา smoke เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำกันหลายคนนะ แบบสองคนสามคน ถ้าใน late game เนี่ยก็คือจะทำกันทั้งทีมเลยนะ คือจะเป็นควันอย่างเงี้ย แล้วก็วิ่งหากัน เพราะว่าฝั่งไหนเจอก่อน ฝั่งไหนเปิดก่อน ยัด skill ได้ก่อน หรือตำแหน่งตัวเองได้ดีกว่า ก็จะได้เปรียบนั่นเอง ทั้งหมดก็มีเท่านี้เลยสำหรับคลิปเรื่อง vision นะครับ ก็ ห้า ข้อที่คุณควรรู้นะเกี่ยวกับ vision นะครับ ซึ่งจริงๆก็เยอะกว่านั้นนะ <laughs> แถมไปเพียบเลยนะครับ ก็หวังว่าจะทำให้ผู้เล่นนะทั้งมือใหม่มือเก่าเนี่ยเข้าใจเรื่อง vision มากขึ้นนะ โดยเฉพาะมือใหม่แหละ เพราะคลิปนี้อธิบายเยอะนะ แล้วก็ถ้าเป็นคนดูเนี่ยจะได้ดูมันขึ้นเวลาเห็นโปรเขาปัก ward sentry observe หรือ smoke อะไรเงี้ยนะ ก็จะเข้าใจมากขึ้นว่าเขาต้องการทำอะไรนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ลาก่อยก็ขอลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมนะครับ มีอะไรที่ขาดตกเนี่ย ซึ่งก็น่าจะมีนะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ฝากกด subscribe ช่องลาก่อย Dota ทู และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับทุกคน วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ